ครับสบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนสมองสมอนพบพอกับซ่องพ่อน้องนบโซคือกับพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทางแพง ฝนก็สิมาเลยพี่น้องมืดแหล่มาแล้วพี่น้อง มาทั้งหลายดาดเลยพี่น้อง เขาเขากำลังเคี่ยวทมเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง
หัวจะดี
อย่างเดียวพี่น้อง แซ่บแซ่บเสียน้ำมันนะพี่น้อง กิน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  โป่งน้ำปะ
ลงน้ำไปข้างใหม่เขาได้ปะ มาแล้วใช่ไหมข้าง กินแล้วจะถิ่มด้วยวันนี้ให้แม่กินเด้อ บอกว่าอย่างนี้ อืม
ลูกซ่ากินหมักแตงพี่น้อง
เปิดเลย
เปิดเถิง
สบายดีพี่น้อง บูหัวเปิดกล้องค่ะ
เปิดเถิงเนาะ
กินข้าวแรกมาก่อนพี่น้องเลย ฮะ ไม่ได้กินข้าวเด้อ กินข้าวข้าวแรงแม่พุทธฟกห้าม ไม่มืดแหลมืดกำไหมล่ะ แม่กินนะกู
เสียบบ่โซ่
แซ่บแซ่บ
เสียบบ่หมักแตงนะ แต่ขอรอเดียวนะ สบายดีอีกรอบพี่น้องสวัสดีรอบเนาะสิบสามประตูนะพี่น้องรอบไล่เนาะ
บ่มีแห้งบ่มีแห้งก้นพี่น้องไปหอดพักกันเมื่อย เมื่อยฮะทำไมล่ะ
อยากจะเป็นในสมโพธิ ใช่ กินแต่ในมันพี่น้อง คนก็สิมาพี่น้อง
มืดครับที่อยู่
ห่อนนี่นะก็มือห่อน
ทั้งทั้งเหาะมืดเลย
อืม
แต่เก้าข้างมืดมาทางเหาะบาททาง โอ้ดู
ห่อนอืม มันข้าลงเจียว
พ่อก็เห็นดิ อย่า อืม
มันพาดื้อครับ
ดื้อแล้วนะ
อย่าดื้อลูก
อีแม่ตี อีแม่บ่แพง อย่าดื้อ ให้พอพาเถอะ ว่ามันถึงน้องเองเหรออย่าดื้อ แม่ปลาลูกสิหัว
บ่ อืม เรื่องความเนาะ
เสื่องรู้แหละ คนดื้อนะ ไผสิแพง
กินข้าวเขากินข้าวเยอะ นี่ของทำนะ ได้บ่อยเบิ่ง
ยุงกินมันจะเฮ้ย
มอ
ที่เก่าค่ะ
นี่เขาจับ อืมว่าปวกเปลือกฮะ
อืม
มาพอดิ
ตัววัดนะพ่อกิน
อืม กิน
มักน้ำหมกแกง
จะอม จากต้นใหม่ๆนะ กินยากจริง ห่อนนี่ มันก็อาบน้ำแล้วก็ห่อนเนาะ
เอาเพิ่นไม่จบ
เหงื่อออกอ่ะ
ใส่ข้าวหมกแป้งดิ ข้าวหมกแป้งดิลูก
ข้าวเนาะยันคนมาก่อน ยันให้ดับ พอกิน
ดับคู่มือไพ่กะ เอาข้าวใส่สิอ่ะ โอ้ยจีบของแม่
หืม
อย่าเฮ็ด ไงพ่อ ไงพ่อกิน
อืมอืม มาพอละ
พ่อกินไม่ไปวะ
พอแล้วแพงนะ
ลงเงิน ลา โอ๊ยกินผักก็มาแปลกนะมามา มาแม่เนาะ
อืม
นู่นกับบุกง่าย หายเพาะไปไหม
มันตกยุงกันหลายพี่น้องเอ้ย
ไปต่อ ปลากล้วยปลาหยา
มันไก่สวนกล้วยหลายพี่น้องสวนกล้วยสวนหญ้า
อืม แล้วเออ ไหนแม่มาป่ะ อืม
อืมเหงื่อออกเลย ห่อนเลย
อืมอืม เอาดูไหมอ่ะ
โอ้ผักมันหมดเลยเนาะ หมดเลยหาหกใบเลย
อืม
มันเป็นถือว่าหมด ตำหุ่งผมหมด
อืม เผ็ด อืมอายุ
อืม เดี๋ยวเอานะ
อืม สูตรงาสูตรงา
อ๋อสุดยอดอ๋อ
อืม
สุดยอดปะลุงสุดยอดปะลุงอ๋อมาหูอยู่ ดอกคออยู่สุดยอด เป็นใช่ปะ ก็ยังกินกับ
เป็นอะไร คนหน่อย
ทำเพื่อเก่งเถอะ สุดยอดเป็น เราจะบอกตัวยากตัวยากเลย
อืม อืม
อืม
อืม
เอาเดี๋ยวแล้ว แม่กิน
แม่กินถูกแม่ลูกก่อนสั้น มันใช่ก่อน ไปหาหน่อใหม่เกือบมาบอเพื่อนเถอะตัวจีรอมา ลูกขอให้
แม่งนำคน
แล้วเกาแม่งห้องบุตก
ผมเลยตกได้ในห้อง
นั่นน่ะ มันนี้ได้
คนนี้ละ อืมเหรอ บอกเป็นใช่ครับ ทอด
เราบอกลูกค้าเขา
อืม น้ำหอมนี่มั้ย แกง อืมอืมอืม
ลุงไรนี่อยู่ยังไง เพิ่นจะตก ลูกเขามา
นี่มาโซ่
อืม
ผมจ้า
เดี๋ยวก็สิดื้อแล้ว เจ้าไปเปลี่ยนอันนั้น เปลือกมะม่วงเองบอก
บอกนะ
เปลี่ยนไหม แซ่ไหมมัน
เมื่อแล้วต่ำอันนี้
มาตรงแล้ว
ปรุงยังไง ดึกเจอแล้ว
ให้พ่อให้พ่อลูกให้พ่อให้พ่อไป
มันก็ไปปรุงเลยแล้วมันก็ป้าแล้ว ทำบน กินมันใส่เตาเลยเนี่ย ยกเอาขึ้นมันใส่เตาเลยเนาะ
อืม
คนช่องทำก่อน ไปค้างอยู่
ปิ้งยาพื้นเมืองให้ลูกไส้เนาะลูกไส้ซองเชียร์ มันยันไป
แม่นี่
อืม
เก็บกินยังไง
แข็ง
หืม
นกแข็ง บวกไปไม่พอเลยผม
มาบ่
แล้วก็
เอายังบ่แม่ โอ้
เออแม่แหละ
ทำไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง การติดใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพ่อน้องนำโชคแล้วเด้อพี่น้องพอกันที่มาสบายดี